มันจะไปยังไงต่อได้ถ้าเขา offer มาแค่ค่าเทอมเราจะขับ Grab หรือว่าทำงานพาร์ทไทม์เพื่อให้อยู่รอดได้ในกรุงเทพได้ไหม
ผมคิดว่าได้ครับ
แต่อย่าลืมนะว่าอานัทเรียนเสร็จก็ต้องซ้อมนะ
ถ้าเขารักบาสจริงมันก็ทำได้ครับ แต่ผมว่ามันบั่นทอน มันจะเหนื่อยไปเรื่อยๆอะแล้วถึงวันหนึ่งมันจะกลายเป็นแบบความเบื่อหน่าย
24 ชั่วโมงถ้าสมมติตื่นมาแบบ 6-7 โมงเตรียมตัวไปเรียนหนังสือเรียนเสร็จบ่าย2บ่าย3ซ้อมบาสเหรอหรือต้องแวบไปทำงานพาร์ทไทม์ก่อนแล้วค่อยมาซ้อมบาสตอนเย็น
โอ้โห
แล้วถ้าทำงานพาร์ทไทม์สมมติได้สักชั่วโมงละ50 บาทอ่ะทำผมให้ทำ6 ชั่วโมงเลย6 ชั่วโมงได้300แล้วกลับมาซ้อมบาสนั่งวินมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ครั้งหนึ่ง
20 บาท 30 บาท
แสดงว่าไปกลับก็50-60 บาทนะ
ครับ
แล้วข้าวจานหนึ่งเท่าไหร่
50 60ได้แล้วครับ
กินสักกี่มื้อดีนักกีฬา
สี่มื้อขั้นต่ำ
4 มื้อสมมติ4 มื้อ200แล้ว200ค่า Grab อีก60 บาท260แสดงว่าฉันจะแบบไปทำพาร์ทไทม์ขับ Grab ยังไงก็ได้เพื่อให้ฉันจะได้มีโอกาสอยู่ที่กรุงเทพต่อเพื่อซ้อมเขาต้องทำแบบที่พี่บอกไหมหรือว่ามันต้องได้เยอะกว่านั้นอีก
มันต้องหนักกว่านั้นอีกครับพี่ยังไงก็ต้องมีคนให้เงินใช้อะครับมันไม่
แสดงว่าก็ยังต้อง support จากที่บ้านอยู่
ใช่ครับต้องมีคน support ครับมันอาจจะทำได้แต่คือมันเป็นอาจจะหนึ่งในล้านที่แบบทำไหวครับพี่มันเหนื่อยมากอะ
เด็กๆที่มีแววเราจะเจออานัทได้อีกกี่คนหลังจากนี้หรืออาจจะมีคนแบบอานัทอยู่แล้วปีละ5หรือ10 คนนี่แหละที่เขาหายไปจากวงการหรือว่าบางทีไปเล่นแค่ปีเดียวแล้วหาย
ใช่ครับไม่มีคนส่งเสริมหรือสนับสนุน
บาสมันอาจจะเป็นกีฬาที่ไม่ได้อยู่อันดับ top ๆเนาะแต่ถ้าบอลนี้คิดว่าได้เท่าไหร่
ใช่ครับ